ในความทรงจำในวันนั้นที่เคยปวดร้าว ในเรื่องราว ที่ความร่วมใจโดนทำลาย เคยโกรธเคืองหัวใจแยกกันเป็นฝ่าย กว่าจะรวมกลับมาไม่ง่าย ไม่ง่ายเลย
ก็ว่าไปที่ก็ขั้นตอนมันจบหรือยังเราเสนอออกมายังผลการปรองดอง
เราเดินมาไกล จนความวุ่นวาย
เสนอแล้วใครเป็นคนทำนิรโทษกรรม ทหารทำหรือเปล่า
เราเริ่มต้น
อ่ะก็ก็ทำมาดิ
สร้างความมั่นคงได้มากมา
ก็ประชาธิปัตย์ผมเป็นใครล่ะผมเป็นพรรคการเมืองพรรคประเทศไทยหรือไง
ย เคยเจ็บช้ำขอเพียงต้องไม่ลืมง่าย
ผมไม่รู้ผมไม่ทราบตรงนั้นก็เห็นผมอ่านหนังสือพิมพ์ท่านก็เขียนว่าไม่เกี่ยวกับท่านนายกทักษิณไม่ใช่เหรอ
อย่าให้ใครเขามาทำลาย อย่างเคยมา
อ้าวแล้วท่านเขียนมันยังไงล่ะบางหลับบางฉบับบอก
ต้องทำอย่างไร
เอากลับบางฉบับบอกไม่กลับแล้วผมท่านถามของท่านให้มันตรงกันซะก่อนแล้วมาถามผม
เพื่อประเทศไทยต้องทำอย่างไร ไม่ซ้ำเดิมคำตอบอยู่ในใจ คิดให้ดี
ถ้าปรองดองคือทุกฝ่ายมันต้องยอมรับในกติกา
ที่กินที่นอนแผ่นดินของเราสร้างตัวขึ้นมา
ยอมรับในกฎหมาย บ้านเมือง นั่นคือการปรองดองแล้วยอมรับด้วยความพอใจ
ก็คือที่นี
ไม่งั้นมันก็มีปัญหาต่อไปเรื่อยๆผมก็คงตอบได้แค่นี้มั้ง
้ เส้นทางต่อจากนี้ จงลองดูให้ดี
อะไรนะ
การที่ประชาธิปัตย์ไม่ยอมรับก็เกิดการปรองดองไม่ได้
ถามกลับไปกลับมาอยู่นั่นหรอปะ ก็ทุกคนต้องยอมรับอะ
ในความทรงจำอยากให้ย้ำเตือนด้วยเหตุผล
ไปทำให้ทุกคนยอมรับให้ได้ก็มันก็ก็ปรองดอง ถ้ามันยังรับไม่ได้ก็ต้องทำกันต่อไปไม่ได้ว่าได้หรือไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็ฆ่ากันให้หมดทั้งประเทศเอาเปล่า
เกิดมาแล้วจงรักชาติไทย
ก็ไปลื้อมาจะไปลื้ออะไรก็ไปลื้อถ้ามันไม่เกี่ยวกับผมนี่นะมาถามผมทำไมเล่า
เปลี่ยนแปล ง เริ่มตรงที่เราคิดใหม่
ทหารไม่เกี่ยวอะไรกับตรงนั้นเล่า ไม่เกี่ยว
จับมือเราด้วยความจริงใจ
ทำไมนะ
ไปด้วยกัน
เขาแก้ด้วยอะไรแก้ด้วยปากเหรอ
ต้องทำอย่างไร เพื่อประเทศไทยต้องทำอย่างไร
เขาก็มีกระบวนการในการแก้ ตอนนี้ก็มีคณะกรรมาธิการมาอนุกรรมาธิการเขาก็มาถามเท่าที่แต่ละกองทัพเขาก็ไปชี้แจง
ไม่ซ้ำเดิม คำตอบอยู่ในใจ
ชี้แจงทำความเข้าใจถ้าเขาไม่เข้าใจเขาบอกมันไม่ดีเขาก็แก้
คิดให้ดี
แล้วทำไงจะแก้ไงจะทำยังไง
นอนแผ่นดินของเราสร้างตัวขึ้นมา
อำนาจใครนะ ก็คุณถามคุณให้ผมมากเองอ่ะคุณถามผมทุกเรื่องเนี่ย
ก็คือที่ เส้นทางต่อจากนี
คุณถามผมมากเกินไป มันก็เลยรู้สึกว่าผมมีอำนาจมากก็คุณถามทำไมอ่ะมันไม่เกี่ยวกับผมเลยเนี่ย
้ จงตรองดูให้ดี
ไอ้ผมก็ตอบให้คุณเข้าใจ
ด้วยหัวใจ
ไอ้ผมก็เกรงใจคุณผมก็ยังจะตอบให้คุณ นะก็รู้อยู่ก็ตอบให้เดี๋ยวไม่มีข่าวเขียนก็มาโทษผมอีกผมก็ตอบให้อ่ะพอตอบให้มากรันอำนาจเยอะอีกละ ไม่มีทหารยังอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญทหารอยู่ภายใต้กฎกติกาของกระทรวงกลาโหม
ต้องทำอย่างไร เพื่อประเทศไทยต้องทำอย่างไร
เป็นผู้ใต้บัญชาเป็นกลไกของรัฐบาลไม่ใช่อำนาจนอกระบบไม่มี
ไม่ซ้ำเดิมคำตอบอยู่ในใจ
พูดกี่ครั้งกี่ร้อยเท่าแล้วไม่รู้นะเพราะฉะนั้น
คิดให้ดี
เรายังคงทำงานในกฎระเบียบกติกาที่มีอยู่เพราะฉะนั้น
ที่กินที่นอน
มันมีเรื่องมีราวอะไรก็ฝ่ายที่รับผิดชอบก็แก้กันไปแก้กันไปอย่าเอาทหารไปเกี่ยว
ดินของเราสร้างตัวขึ้นมา
ทหารไม่ใช่คู่กรณีไม่ใช่คู่ขัดแย้งทหารเป็นผู้ปฏิบัติ
ก็คือที่นี่ เส้นทางต่อจากนี
นะไม่มีการทำอะไรได้โดยที่ไม่มี
้
ไม่มีอำนาจทำไม่ได้
จงตรองดูให้ดีด้วยหัวใจ
ถ้าทำก็คือ ต้องใช้อำนาจพิเศษ
ผ่านมาเป็นเช่นไร อยากให้ต้องซ้ำเดิมประเทศไทย
ใครนะ เออมันเสี่ยงทุกประเทศนะวันนี้ผมบอกหลายครั้งแล้วว่าประเทศ โลกมันเล็กลงโลกมันไร้พรมแดน โซเชียลมีเดียมันกว้างขวางขึ้น การสัญจรไปมามันง่ายขึ้น แต่ละประเทศก็เน้นหนักในเรื่องของการค้าขายเศรษฐกิจโดยบางครั้งความมั่นคงมันก็ต้องอ่อนด้อยลงไปท่านเอาทุกอย่างในเวลาเดียวกันไม่ได้หรอกครับเหมือนใต้เนี่ยท่านบอกว่าแค่กฎหมายปกติแต่ท่านบอกขอให้ปลอดภัย ก็สวดมนต์เอาแล้วกัน เพราะฉะนั้นประเทศชาติให้ปลอดภัยแล้วท่านบอกว่า อ้าวเปิดสัญจรไปมาข้ามแดนไม่ต้องมีวีซ่า ใช่ไหมไม่ต้องมีพาสปอร์ต
ในความทรงจำในวันนั้นที่เคยปวดร้าว
แล้วเข้าเข้าออกสามวันห้าวันอยู่แล้วก็ออกไปเพื่อได้เอาไปใช้เงิน ผมถามพวกนี้มีโจรบ้างไหม มีไหม อ่ามี
ในเรื่องราว
ก็ไปหามาตรการเอาไปหาวิธีการตรวจสอบให้มันดี
ที่ความร่วมใจโดนทำลาย
มันก็จะไม่เกิดเหตุพวกนี้วันนี้ มีทั้งการเปิดประเทศมีทั้งดีทั้งเลวคนดีก็เข้ามาคนเลวก็เข้ามา
หัวใจแยกกันเป็นฝ่าย
ต้องเข้าใจประเด็นนี้นี่คือท่านผมว่าท่านเข้าใจแล้วล่ะแต่ท่านก็จะถามผมให้มีปัญหาอยู่ทุกเรื่องไป
กว่าจะรวมกลับมาไม่ง่าย ไม่ง่ายเล
ตกลงผมอยู่กระทรวงไหน
ย
กระทรวงกลาโหม
เราเดินมาไกล
ขอบคุณ
จนความวุ่นวายใกล้หลุดพ้น เราเริ่มต้น สร้างความมั่นคงได้มากมาย เคยเจ็บช้ำขอเพียงต้องไม่ลืมง่าย อย่าให้ใครเขามาทำลาย อย่างเคยมา ต้องทำอย่างไร เพื่อประเทศไทยต้องทำอย่างไร ไม่ซ้ำเดิมคำตอบอยู่ในใจคิดให้ดี ที่กินที่นอนแผ่นดินของเราสร้างตัวขึ้นมา ก็คือที่นี่เส้นทางต่อจาก เพราะเคยรักหมดใจ อยู่ในความผิดหวังช้ำใจ จนได้มาพบเธอ ฉันจึงเปลี่ยนไป แปลกใจนัก ที่ความรัก ซาบซึ้งตรึงติดใจ เกินความหมายใด เคยรักใครไม่เหมือนเธอ แปลกใจนัก ที่ความรัก ซาบซึ้งตรึงติดใจ เกินความหมายใด เคยรักใครไม่เหมือนเธอ
I think of you every morning, dream of you every night.